แต่ใจจริงๆผมอยากใส่หัวปลานะเนี่ยให้ตายอะกระทะมันไม่ได้ใหญ่มากนักฮัลโหลสวัสดี อุ้มสะดุ้งสะดุ้งดอกไม้นี้กินได้ไหมพอเห็นแล้วก็น่าเอามาลองทานดูงั้นเมนูวันนี้เรามาทำ แกงปลาใส่ดอกแคครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน วันก่อนไปเดินตลาดครับก็เจอแม่ค้าแผงหนึ่ง มีดอกสีขาวๆวางเต็มเลยผมว่าสีสันมันรู้สึกอืมเตะตาน่าดูพอสมควรคือมันมันมันสว่างมากเลยถามว่าดอกไม้นี้กินได้ไหม เขาบอกว่าอร่อยเลยทีเดียวครับก็เลยว่าลองซื้อมาเอามาทำเมนูวันนี้กันดู อยากทราบไหมครับว่าดอกไม้ที่ว่าคืออะไร สักครู่กลับมาครับ ดอกสีขาวที่ว่านะครับก็คือดอกนี่นี่เองนะครับเป็นดอกในตระกูลเขาบอกว่าเป็นดอกในตระกูลถั่วนะครับซึ่งเจ้าดอกนี้เนี่ยก็มาจากประเทศอินเดียเลยทีเดียวดั้งเดิมมาจากประเทศอินเดียแล้วก็เป็นพืชที่โตในเขตร้อนเพราะฉะนั้นว่าไปก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายทั่วไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะขึ้นในเฉพาะบางช่วงบางฤดูเท่านั้นเองแต่ว่าพอเห็นแล้วก็น่าเอามาลองทานดูมันคงจะนิ่มๆดีนะครับ แล้วว่าไปพูดถึงความนิ่มเนี่ยเจ้าดอกแคนี่นะครับว่าไปแล้วมันค่อนข้างจะมีใบที่ มันค่อนข้างจะมีกลีบนะครับมันค่อนข้างจะมีกลีบที่บางพอสมควรวิธีดูแลรักษานะครับเขาบอกว่าห้าม เอาไว้แช่น้ำนานเพราะไม่งั้นใบมันจะช้ำซึ่งเนี้ยเนี่ยบางอันก็จะเหมือนกับว่าเจอช้ำหน่อยๆเพราะว่าแช่น้ำนานเกินไป ฉะนั้นเวลาซื้อมาก็ก่อนจะใช้ก็แช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องล้างน้ำนานแล้วพอจะใช้เข้าออกมาแล้วแช่น้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ใช้ได้เลย ส่วนเจ้าดอกแคเนี่ยข้างในมันก็จะมีเขาบอกว่ามันเป็นเกสรนะครับเจ้าเกสรตัวเหลืองเนี่ยก็จะมีรสค่อนข้างขมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครไม่ชอบที่จะทานรสขมๆก็ควรที่จะเด็ดออกมาแต่ถ้าหากว่าใครถือคติขมเป็นยานะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยไม่มีใครว่าอะไรดังนั้นเมนูวันนี้เรามาทำแกงปลาใส่ดอกแคครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของแกงปลาใส่ดอกแคกันเลยครับ แกงปลาวันนี้นะครับใช้เป็นปลานิลแล้วกันก็ตัวนี้ค่อนข้างจะอ้วนท้วนสมบูรณ์น่าดูดูเนื้อแล้วแน่นพอสมควรกิโลกว่าๆเลยครับปลานิลตัวนี้น่าทางจะอร่อยน่าดูก็อาจจะใช้แค่ตัวกับหางก็พอหัวอาจจะไม่ต้องเพราะกระทะมันไม่ได้ใหญ่มากนัก ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ แล้วก็ดอกแคนะครับแน่นอนดอกแคนี่ก็แล้วแต่เราครับว่าชอบทานมากน้อยแค่ไหนคือทานมากก็ใส่มากทานน้อยก็ใส่น้อยนะครับก็จะได้รสชาติได้ความอร่อยอร่อยของมันไปด้วยนะครับแล้วก็มีใบแมงลักครับอีกประมาณสักหนึ่งกำมือแล้วก็ต้นหอมนะครับต้นหอมหั่นๆก็ประมาณสัก สามสี่ ต้นแล้วกันจะได้มีผักไว้ทานด้วยกันเรามาดูส่วนประกอบสุดท้ายครับ ส่วนนี้ก็ไว้สำหรับทำพริกแกงครับก็มีหอมแดงประมาณสัก สามสี่ หัวแล้วกันนะครับ สี่ห้า หัวแล้วก็กระเทียมครับก็เป็นกระเทียมจีนหัวใหญ่หน่อยก็ประมาณสัก สี่ห้า กลีบแล้วกัน พริกแดงชี้ฟ้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบว่าชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะครับใส่ไปสัก เจ็ดแปด เม็ด แปดเก้า เม็ดแล้วแต่ละกัน นอกจากนั้นก็ยังมีตัวกะปิครับประมาณสักหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชากว่าๆนะครับแล้วก็เกลืออีกประมาณสัก เกือบเกือบหนึ่งช้อนชาแล้วกันจะได้ไม่เค็มเกินไป แล้วสุดท้ายเป็นผงปรุงรสครับก็ใส่เข้าไปสักนิดนึงเพื่อที่ว่าน้ำแกงจะได้อร่อยขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเริ่มทำเป็นตัวน้ำพริกกันก่อนเลย เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มตำน้ำพริกกันก่อนเลยครับ อ่ามาก็ ว่าถึงเรื่องตำก็ต้องใช้ ครกครับสำหรับตำมันน่าจะอร่อยเลยละเริ่มด้วยตัวกระเทียมครับ จากนั้นตามด้วยหอมแดงครับ แล้วก็พริก ก็ตำพอประมาณนะครับไม่ต้องแหลกละเอียดมากมายแล้วกันแล้วหลังจากนั้นเราใส่กะปิแล้วก็เกลือเข้าไปด้วยครับเหนียวเชียว ไม่ยอมออกอืม อืมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกดูหน้าตา เป็นน้ำพริกน่าดูเลยทีเดียว เพื่อให้ตัวน้ำพริกมันหอมอีกหน่อยนะครับเราก็จะผัดน้ำพริกกันก่อนเลยเพราะว่าพอน้ำพริกมันหอมเรียบร้อยแล้วค่อยใส่น้ำเข้าไปนะครับก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วพอเราให้มันร้อนแล้วเดี๋ยวเรามาผัดพริกกันครับ สะดุ้งสะดุ้ง โอเค เรียบร้อยไหนเติมน้ำล้างถ้วยเข้าไปหน่อยดิ ผัดพริกกันก่อนเลย ผัดตัวกะปิให้หอมนิดนึงครับทั้ง กระเทียมแล้วก็หอมแดงพริกอะไรเงี้ยกลิ่นมันก็จะหอมยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพอเดี๋ยวมันหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นน้ำเปล่าก็ยังมีน้ำล้างครกนี่ด้วย น้ำล้างครกมาซะหน่อยดิ นี่ เริ่มกลิ่นหอมนะครับ <laughs> การันตีได้ว่ากลิ่นพริกมาแล้วก็ใส่น้ำได้เลยครับจัดการเอาน้ำลงไปประมาณสักครึ่งกระทะแล้วกันให้มันดูเหมือนกับว่าพอจะท่วมเนื้อปลา ก็น่าจะได้แล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมเข้าไปต่อเอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอให้น้ำมันเริ่มระอุสักนิดหนึ่งเราก็จะใส่เนื้อปลากันนะครับ อืม ตอนนี้ตัวน้ำก็เริ่มมีไอกุ่นๆเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราอุพอสมควรเราเอาเนื้อปลาใส่ลงไปได้เลยครับ ก็คิดว่าใส่แต่เนื้อแล้วกันเนาะไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่หัวหัวเดี๋ยวมันจะล้นมีที่พอไหมเนี่ยใส่หัว อย่าเลย เอาหัวก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นแล้วกันหัวปลาหม้อไฟอะไรแบบนี้อ่ะมีฟองก็ตักฟองทิ้งหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความเหมือนกับคราบเคิร์ฟความ ไม่สะอาด ตอนนี้เนื้อปลาก็เป็นสีขาวเริ่มใช้ได้แล้วนะครับผมว่าเรามาใส่ผงปรุงรสกันแล้วกัน ทั่วๆ มันจะเป็นความอร่อย ของน้ำซุปเลยล่ะ เราก็รอดูจนเนื้อปลามันเริ่มสุกจริงๆแล้วค่อยใส่ผักเพราะว่าผักพวกนี้ใส่แป๊บเดียวนั่นเองนะครับใส่นานมันก็จะเละอีกไม่อร่อยเพราะฉะนั้นก็รอเอาจนเนื้อปลามั่นใจว่าสุกนะครับแล้วก็ค่อยใส่อย่างนี้มันยังแดงๆอยู่เนาะ ไม่ไงต้มไปเรื่อยๆฮะไม่รีบไม่รีบ ปรุงอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ ใครเกิดทันมั้งครับวลีนี้ โอเคนานกว่านี้เดี๋ยวเนื้อปลามันอาจจะเละนะครับเพราะฉะนั้นเรามาใส่ดอกแคกันเลยครับก็จัดการอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความขมก็อย่าลืมเอาเกสรออกนะครับถ้าไม่กลัวขมก็ ใส่ไปได้เลยนะครับขมเป็นยาก็บอกนะก็ใส่ไปได้เลยทั่วๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบยุบไปเองใครชอบกินเยอะก็ใส่เยอะๆ นี่ หลังจากนั้นก็ตัว ก็ตัวต้นหอมหั่นนะ แล้วก็มีนี่ ใบแมงลัก โรยหน้าเข้าไป ปล่อยให้มันเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ชิมอีกสักทีดิพอคราวนี้มีดอกแคเข้าไปเรียบร้อย อืมรสชาติมันเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าพอมีความหวานของตัวดอกแคเข้าไปด้วยเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าน้ำซุปมันไม่จืดเกินไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับปิดไฟแล้วก็เตรียมตักใส่ถ้วยกันได้เลย นี่เตรียมตักใส่ถ้วยกันได้เลย ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้แกงปลาใส่ดอกแคครับก็ดูหน้าตา น่าจะอร่อยเลยทีเดียวนะครับเนื้อปลาค่อนข้างจะเละไปนิดนึงก็อย่างที่บอกครับถ้าต้มนานไปหน่อยมันก็จะเละต้องระวังนิดนึงครับเดี๋ยวมาแต่งหน้าอีกนิดนึงครับใส่ตัวต้นหอมหั่น นิดนึง ดอกแค แล้วก็ใบแมงลักสักหนึ่งยอด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้แกงปลาใส่ดอกแคครับลองทำกันดูนะครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียวก็จับนั่นผสมนี่รายการนี้ก็ประเภทนั้นครับประเภทที่ว่าทำเมนูง่ายๆแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็ได้อาหารอร่อยๆไว้ทานกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆนะครับจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้หนึ่งเมนูที่ทำด้วยฝีมือของเราเอง รายการนี้นะครับก็เมนูง่ายๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน แล้วก็อย่าลืมนะครับฟาร์มปลาที่ไหนอยากได้พันธุ์ปลาไปเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมพันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้ ป.เจริญฟาร์มนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ